นี่คือการกลับมาของน้องอแมนด้า รายการทีวีเด็กที่มีแต่ความน่ารักสดใส
We need to operate
พวกเราต้องผ่าตัดสมองของคนไข้ด่วน ว้าว Amanda the Adventurer สอง โอ้ช็อตช็อตสารภาพว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี้ สภาพผมน่วมสุดๆ เรื่องมันเกิดจากก่อนหน้านี้ ผมไปอัดคลิปเกมเกมหนึ่งมา คืออัดมาแบบอัดยาวๆอ่ะ ผมเหนื่อยมากและกำลังจะกลับไปพักผ่อน แต่ในตอนนั้นเองผมได้เปิดหน้า Steam ขึ้นมา และผมก็ได้เจอกับ Amanda the Adventurer สอง เวอร์ชัน Demo ตอนที่เห็นเกมหน้าผมไม่ต่างจากน้องอแมนด้าตอนนี้เลย เอาเป็นว่าก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ และดูเหมือนเราจะอยู่ที่ ห้องสมุดแห่งหนึ่ง เป็นพนักงานห้องสมุดเหรอ สวัสดี ฉันคือเวนดี้รีม ผมไม่รู้ว่าคำนี้อ่านว่าอะไร แต่หมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่คล้ายมังกรนะครับ ผู้ช่วยส่วนตัวของเธอ สามารถสแกนหนังสือ แล้วก็ดูประวัติของหนังสือได้ เอ๋อันนี้ อ้าว เปิดหนังสือเฉยเลย แล้วใครเข้ามาขีดเขียนหนังสือเล่นครับเนี่ย อ่า เอาระวาง <laughs> อืม เฮ้ย มาการเร็ต ฉันเจอเทปแปลกๆอยู่ในหนังสือที่คนส่งมาคืนน่ะ ฉันยังไม่ได้เปิดดูข้างในด้วยตัวเองหรอกนะ แต่หวังว่าเธอจะลองเช็คดูหน่อย ถ้าหากเธอว่าง เอาแล้วความซวยก็มาตกที่เรา มันถูกเก็บล็อกเอาไว้ในตู้เก็บของน่ะ เธอจำรหัสได้ใช่ไหม และก็นะ มีหนังสือบางเล่มที่ฉันอยากให้เธอลองไปดูหน่อย เหมือนว่าหนังสือพวกนี้เนี่ยจะถูกขีดเขียนดัดแปลงบางอย่าง ฉันสาบานได้เลยว่านี่เป็นเล่มที่ห้าของสัปดาห์นี้แล้ว ฉันแยกมันไว้ให้กับเธอแล้วล่ะ แต่ว่าดูเหมือนคนที่เข้ามาทำงานใหม่เนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องบ้าบออะไรเลย ไอ้หมอนั่นเนี่ยดันเอาหนังสือไปเก็บที่ฉัน โดยที่ฉันไม่รู้ตัว ฉันก็ไม่ได้อยากขอร้องเธอแบบนี้หรอก แต่ว่าขอเวลาเธอนิดนึงแล้วกันนะ ช่วยดูรอบๆห้องสมุด และดูว่าจะเจอหนังสือพวกนั้นไหม เธอสามารถดูประวัติ เอ้ย เสียงอะไร เธอสามารถดูประวัติหนังสือได้ในฐานข้อมูล ใช้ฐานข้อมูลในการตามหาพวกมัน แล้วก็อย่าอยู่ดึกเกินไปนะ ขอให้มีค่ำคืนที่ดีจากโซฟี โอ้ ห้องสมุดกะดึก ผมว่าหนังสือนี้น่าจะเป็นเล่มหนึ่งที่เราต้องตามหา อันนี้คืออะไร เจ พี กำลังหก คือรหัสบางอย่างเหรอ อ๋อนี่มันมีที่สแกนหนังสืออยู่นะครับ ติด อ่ะติด ติด อ่ะผมไม่เข้าใจว่าใช้เครื่องนี้ยังไง <laughs> โอ้เอ้ยที่หน้าจอมันเปลี่ยนไปนะ เหมือนจะมีรายชื่อของคนที่มายืมหนังสือและเอาหนังสือมาคืน ผมไม่เข้าใจว่าเราต้องทำอะไร เอาเป็นว่า ลองไปสำรวจห้องสมุดดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เครื่องถ่ายเอกสารเหรอ เฮ้ อันนี้ก็มีอีกเล่มหนึ่งที่ดูแปลกๆผมเอาไปกองไว้ที่โต๊ะแล้วกันนะ ติดติดเรียบร้อยอ่า ก็จะมีรายชื่อขึ้นมาบนนี้นะครับคนที่ยืมไปล่าสุดคือโจนาธานแพลต คนเดิมปะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับอแมนด้ายังไงนะครับแต่ตอนนี้ผมเจออีกเล่มหนึ่ง เอาล่ะ เอ๊ะ เล่มนี้ดูปกติ อาติด และ ว้าว โอ้โซนเด็กมีน้องอแมนด้าซะด้วยว้าว น่ารักนะครับปลูกฝังให้เด็กรักการอ่าน และตรงนี้น่าจะเป็นที่ดูเทป แต่ตอนนี้เราต้องเก็บหนังสือก่อน ยังไม่เจอเทปหนังสือเล่มนี้ปกตินะครับเอาวางไว้แล้วกัน เล่มนี้ โอ้เล่มนี้ก็แปลก ให้ฟีลเหมือนใครบางคนจะพยายามบอกบางอย่างกับเราเกี่ยวกับอแมนด้าเลย ตืดๆเอ้า หนังสือได้รับความเสียหาย เอ๊ะ สแกนไม่ได้เฉย อืม โอ้ตรงนี้มีอีกเล่มหนึ่ง ไหนดูซิ แปด มันต้องเป็นรหัสในการเปิดตู้แน่ๆเลยเอาเทปของอแมนด้ามานะครับ อ่ะเอามาติดก่อน ติดเรียบร้อย ไหนดูซิรหัสมีอะไรบ้างมีแปด อันนี้ ห้าเหรอ หก สาม แปดห้าหกสามเอ่อ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้มีที่ใส่รหัส อุ๊ย ผมว่าผมยังไม่ได้ไขรหัสได้นะแต่เสียงแปลกๆหกสามห้าแปดโอ้ เปิดได้แล้วนะครับ มีเทปอยู่ข้างใน เทปของน้องอาแมนด้า มาวางแผนไปเที่ยวกันเถอะว้าวน่าตื่นเต้นจังอันนี้คืออะไร แกะ ไปครับ Amanda the Adventurer และ wooly หายไปไหนเอ๊ะ wooly เทปมันดูช็อตๆนะครับเนี่ย
Hi, friends. I'm Amanda.
ไงเพื่อนฉันอแมนด้า
Have you ever wanted to go far, far away?
เธอเคยอยากไปเที่ยวที่ที่อยู่ไกลไกล ออกไปไหม
Well, we can.
พวกเราไปได้ อืม
At least in our imaginations we can.
อย่างน้อยก็ไปได้ในจินตนาการน่ะนะโอ้เศร้าอยาก ไปเที่ยว
With my magic train!
และด้วยรถไฟวิเศษของ ฉัน
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
ถ้าเธอ ไปที่ไหนก็ได้ เธออยากไปเที่ยวไหนอ่ะไปประเทศไทยไปไปเที่ยวประเทศไทยกันนะ
That sounds like fun.
นั่นดูน่าสนุกมาก
I love to daydream about all the places I could
ฉันน่ะชอบฝันกลางวันตลอด ว่าฉันจะได้ไปเที่ยวที่ต่าง ตะตะเอาช็อตช็อต
think about all the places we can go.
เฮ้ย ทุกๆที่ที่ฉันสามารถไปได้เลย
Let's plan a trip.
เอาล่ะมา วางแผนทริป
I've made pictures of all the places I want to go.
กัน ฉันวาดภาพที่ที่ฉันอยากจะไปไว้มากมาย มีรหัสด้วยเดี๋ยวนะสองสาม
But wow, it's so dark in here.
แต่ว้า ว ที่นี่มืดเหลือ เกิน
Should I open the curtain or turn on the lamp?
เราน่าจะเปิดผ้าม่านหรือไม่ก็เปิดโคมไฟดูหน่อยนะอ่าเปิดโคมไม่ไม่เปิดโคมไฟเปิดหมูได้ไหม อืม เอาคลิกหมูจะได้ผ้าม่าน
That's much better.
นั่นดีขึ้น เยอะเลย
Now let's plan that trip. There are three places I want to go on my magic train today.
เอาล่ะ มาวางแผนทริปของเรา กัน มีสามที่ที่ฉันอยากไปในวันนี้
First, I want to see the Eiffel Tower.
ที่แรก คือหอไอเฟล
Where can I do that?
อันไหนคือหอไอเฟลกันนะ หอไอเฟลอ่ะ อันนี้หรือเปล่านี่
That would be a fun place to see,
นั่นน่าจะเป็นที่สนุกมากเลย
but the Eiffel Tower isn't there, silly.
นะ แต่หอไอเฟลไม่อยู่ตรงนั้นตะบื้อ หอไอเฟล <laughs> หอไอเฟลอยู่นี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 ่
Jeez, can't you figure this out?
ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกติที่ผมจะปั่นน้องอแมนด้าซะก่อน เอาอันนี้ละกัน
The Eiffel Tower is in Paris.
เฮ้ยหอไอเฟลอยู่ที่ปารีสเว้ย
Jeez.
อ้าว คลิกอันอื่นไม่ได้แล้ว
We'll go to Paris first on the magic train!
พวกเราจะไปปารีสด้วยกัน ด้วยรถไฟวิเศษ
It looks like a ticket to Paris costs two coins.
ดูเหมือนค่าตั๋วไป ที่ปารีสเนี่ยจะราคาสอง เหรียญ
Let's see what I have in my piggy bank.
ดูสิว่ามีตังอยู่ในธนาคารหมูเท่าไหร่
What's the best way to open this piggy bank?
แล้ววิธีการที่จะดีที่สุดในการเปิดธนาคารหมูคืออะไร
Or I can smash it!
โอ้ ฉันจะดึงจุกมันออกมา หรือว่าจะทุบมันให้พังดี ไม่อย่าทำน้องหมู ดึงจุกดึงจุกอะ
Ah, uh, you're no fun.
อ่าเธอนี่ไม่สนุกเลย ดึงจุก ใช่ นั่นแหละดีมาก ปุด มีเหรียญแน่นะ เอ้ย มีเหรียญน้องเก็บสะสมตังไว้ อ้าว น้องหมูแตกอยู่ดี ไม่
Let's count them together.
มานับด้วยกันเถอะ
One, two,
หนึ่ง
three,
สองสาม
four, five.
สี่ ห้า
I have five coins.
ฉันมี ห้าเหรียญ
That's more than enough for our first stop.
นั่นมากพอ สำหรับการไป
We just need to take away two coins.
เที่ยวที่แรก
Can you count them?
พวกเราต้องนับไปสองเหรียญ ช่วยฉันนับหน่อยสิ โอเค สองสองสองเรียบร้อย
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
ที่ต่อ ไปที่ฉันอยาก ไป เป็นที่ที่พิเศษ มากๆมันทำให้ คิดถึงเพื่อนของพวกเราเกรเชน
Let's go to the Isle of Dead Dolls.
ไปที่เกาะตุ๊กตา แห่งความตายที่ไหนวะ
Where can I find that?
เอาอันนี้ใช่ไหมที่มีสุสาน
The owner of the Isle of Dead Dolls hangs dolls to keep demons away.
เจ้าของ เกาะตุ๊กตาแห่งความ ตายนั้น แขวน ตุ๊กตาไว้เพื่อไล่ปีศาจ ร้าย
Do you think that really works?
คิดว่ามันได้ผลจริงไหม นะ
It's near Mexico City, okay?
มันอยู่ใกล้ๆเม็กซิโกโอเค โอเค เอาพีระมิดนั่นผมนึกว่าอียิปต์ <laughs> ขอบคุณน้องอแมนด้าที่บอกครับ อันนี้พี่ไม่รู้มาก่อนเลย
Our next stop is Mexico City!
ที่ต่อ ไปของเราคือเม็กซิโก
A ticket to Mexico City on my magic train costs three coins.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตั๋วไปเม็กซิโกต้องใช้สามเหรียญ
Um,
อืมจะว่าไป
anyway, that ticket costs three coins, so let's take those away from what we have.
นั่นต้องใช้ สามเหรียญ
One,
ไหนดูซิมีสามเหรียญพอดี
two, three!
เย่
Oh no, that's all our coins!
โอ้ไม่
And I still have one more place I want to visit.
เหรียญ หมดแล้ว ทั้งทั้งที่ฉันยังอยากยัง อยากไปอีกสักที่หนึ่งแท้ๆ
We need some more money. What are we going to do?
เราต้องการเงินมากกว่านี้ เราจะทำยังไงดี
I can sell one of these for some coins.
หืม ฉันขายของเล่นพวกนี้ ได้เพื่อแลกกับเหรียญ
Which one do you think will get us the most coins?
คิดว่าอันไหนที่จะทำให้เราได้เหรียญมากที่สุด โอ้โหหมีตาหลุด หรือว่าจะเป็นตัวตลกคอหลุด <laughs> อ่ะไก่โอ๊ก ไก่โอ๊กดูดีสุดแล้วผมว่า อันนี้แล้วกัน
Let's sell Funny Mister Rooster.
ปลามิสเตอร์ รูสเตอร์เอาไปขายนะ
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared,
นี่เป็นของที่ ใครบางคนให้ฉันมา ในตอนที่ ฉันรู้สึกแย่และก็กลัวมาก
and it made me laugh.
และมันทำให้ฉัน
I hope you can just make someone else laugh.
หัวเราะออกมาได้ หวังว่าแกเนี่ยจะช่วยให้ใครสักคนขำได้นะ อันนั้นน่ารัก เฮ้ย อันนี้คือวิธีการขายอย่างนั้นเหรอ
Wow, I got three coins for Mister Rooster.
ว้าว ได้มาตั้งสามเหรียญจากมิสเตอร์ไก่
Okay, let's see how much our next destination costs.
โอ เค มาดูกัน ว่าที่ต่อไปต้องใช้เงินเท่าไหร่
I love learning about history on my trip.
ฉันอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ระหว่าง การเดินทาง
Where can I take a tour and learn about
เลยจะไปทัวร์ที่ที่ฉันจะได้เจอกับ
Jack the Ripper?
แจ็คเดอะริปเปอร์ต้องไปที่ลอนดอนสินะ อันนี้อันนี้ อ่ะ
We're going to London!
เอาเหรียญไม่พอ พวกเราจะไปที่ลอนดอนแต่เหรียญไม่พอ
Ticket to London is four coins, and I only have three.
ลอนดอนต้อง ใช้สี่เหรียญ แต่ฉันมีแค่ สามเหรียญเท่านั้นเอง
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
ไม่รู้จะไปหาเหรียญจากที่ไหน ดีอ่ะ
I might as well not even go anywhere.
งั้นฉันก็ไม่ได้ไป โอ้เศร้า น้องเศร้า
Wait a minute.
เดี๋ยว ก่อนนะ
I have a coin in my pocket.
มีอีกเหรียญ หนึ่งอยู่ในเป๋าฉัน
Now I have four. That's enough for our last stop.
ฉันมี สี่เหรียญ พอสำหรับจะไปที่สุดท้ายแล้วนี่ใครวะ
No, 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 go away!
เนี่ย โอ้ไม่ ไม่ไม่ไปให้
Get this weirdo out of here!
พ้น เอาเจ้าตัวประหลาดนี้ออกไปให้ที อืม แล้วถ้าผมไม่ช่วยจะเกิดอะไรขึ้นนะ น้องจะโดนกินไหม มันคือหนูอะหนูใช่ไหม เอ๊ะ
No, no, no! He ate one of my coins!
ไม่ ไม่ไม่ไม่ เขากินเหรียญของฉันไปเหรียญหนึ่ง เอาตังค์ไม่พอซะแล้ว เศร้า เศร้าไหมครับ นี่พี่ไอโตะแกล้งน้องทำไม โอ้
I wanna go on my trip!
ร้องไห้เลย ฉันอยากออกไปเที่ยว
Where can
เริ่มเริ่มเริ่มโวยวาย
find more coins now?
แล้วจะไปหาเหรียญมาจากไหนอ่ะ โอ้โอ้ไม่ไม่ลองไม่ลองไม่ลองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยหานี่นี่นี่ใต้ใต้ใต้โซฟาใต้โซฟามีไหม
Wow, you're smart.
ว้าวเธอฉลาดจัง
There's always all kinds of stuff in the sofa cushions.
อืมต้องมีอะไรอยู่ที่โซฟาแน่ๆเลยอ้าวเอาได้มาอีกสามเหรียญโอเค easy เก่งมากอแมนด้า
Oh hey, it's time to catch my train!
โอ้เฮ้ยได้เวลาขึ้นรถไฟแล้ว ไปครับ จ่ายเงินซื้อตั๋ว นี่อแมนด้าเด็กดีนะครับ น้องๆหนูๆควรดูเป็นเยี่ยงอย่าง ปูนปูนปูน
This is fun, I guess. But I wish I really could go see the world.
น่าสนุก มากเลย <laughs> น้องบอกมันสนุก นี่น่าน้องสนุกมาก เอ้า เอ๊ะ หืม ต้องไปหาเทปต่อไปเหรอ หาที่ไหนล่ะครับเนี่ย เอ๊ะ รีด เป็นผมผมไม่ดูต่อแล้วนะ ผมกลับบ้าน Watch me ดูฉัน ต้องดูต่อจริงๆเหรอ โอเค
It gets awfully lonely in here at night.
เอาน้องบอกน้องอยู่คนเดียว ในค่ำคืน
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
นี้ มีของ เล่นซ่อนอยู่
It makes me think about what... Okay, which toothbrush do you think I... I know which one you like.
โอเคมันแปรง ฟันแบบ
The blue one. <laughs> How did you get...
ฮะ
Who even are you? Go away! We shouldn't talk about them.
เราไม่ควรพูดถึงพวก เขา
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda.
ฉันอแมนด้า
Hi, friends.
ฉันอแมน
You didn't help me at all.
เธอไม่ได้ช่วย ฉันเลย
So you'd better find something good for me.
อะ
But I guess we all get a little scared at night, right?
ฉันเดาว่าเราต้องกลัวนิดหน่อยตอนกลางคืนใช่ไหม
What are you afraid of?
และเธอกลัวอะไรล่ะ กลัวเธอนั่นแหละอแมนด้า โอ้ เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสี่ อ๋อ ก็คือมันน่าจะเป็นตัวอย่างของภาคสองนะครับว่าเราจะได้เจอกับอะไร ฉากมันก็เลยตัดไปตัดมาแบบงงๆหน่อย เหมือนเขายังไม่อยากสปอยให้เรารู้เยอะ แต่จากที่ดูเนี่ยเหมือนในภาคนี้มันมีตัวละครหนูอยู่ด้วย บางทีอาจจะเป็นภาคที่เฉลยต้นตอว่าทำไมอแมนด้าถึงกลายเป็นปีศาจหนูหรือเปล่า ไอ้หนูตัวนั้นกับอแมนด้าต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกันแน่ๆ และภาคนี้ยังไม่มี wooly ด้วยนะครับ ผมเดาว่าอาจจะเป็นเรื่องราวก่อนหน้าภาคแรกก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ story ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ผมบอกได้คือน่าเสียดาย demo ของภาคสองยังไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้ทำให้ผมขนลุกเลยสักนิด แต่ยังไงก็ตามก็ดีใจที่ได้เห็นน้องอแมนด้ากลับมาอีกครั้งนะครับ waifu ที่น่ารักของผม เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบผลงาน อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยกดไลค์คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็สนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกขาวๆกลมๆขุมด้วยนะครับ ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากความรักของผม จุ๊บๆสำหรับวันนี้ผมไอโตะและน้องอแมนด้าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ ไว้มารอเจอกันใหม่ในเกมตัวเต็ม